พี่กระทิงคะจิบกาแฟยามบ่ายแบบนี้มันชิลดีจังเลยนะคะ แต่พอเผลอเปิดแอปดูพอร์ตหุ้นเท่านั้นแหละ ใจหายแวบเลย แดงเถือกเลยค่ะ
<laughs> ไม่ต้องกังวลไปครับน้องหมี การลงทุนก็เหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องใช้เวลาและต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีครับ
นั่นสิคะ งั้นเรามาช่วยคุณผู้ฟังเลือกเมล็ดพันธุ์กันดีกว่า
ได้เลยครับ และขอต้อนรับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่เจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้นครับ
รายการที่จะมาช่วยเพื่อนๆ เลือกเมล็ดพันธุ์หุ้นชั้นดี เราจะมาย่อยข้อมูลยากๆ ข่าววงในที่ไม่ลับ มาเมาให้ฟังแบบสบายๆ เหมือนนั่งคุยกันในคาเฟ่แบบนี้เลย พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่กำลังเป็น Talk of the Town นั่นก็คือหุ้น Novo Nordisk หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นว่า N V O นั่นเองครับ
กรี๊ดเลยค่ะ N V O เจ้าของยาโอเซมปิกกับวีโกวีใช่ไหมคะ ที่เหล่าเซเลบฮอลลีวูดใช้กันจนหุ่นเป๊ะปังเวอร์
ถูกต้องเลยครับ Novo Nordisk เป็นบริษัทยาจากเดนมาร์กที่อยู่มานานมาก ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสาม เรียกว่าเป็นคุณปู่ในวงการเลยก็ว่าได้ แต่คุณปู่คนนี้เก่ามากนะน้องหมี เขาเป็นผู้นำระดับโลกด้านการรักษาโรคเบาหวานมาตลอดศตวรรษ แล้วล่าสุดก็ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดการรักษาโรคอ้วนแบบเต็มตัวเลยทีเดียว
ว้าว จากเบาหวานมาสู่โรคอ้วน ดูเหมือนจะเป็นเส้นทางที่ต่อยอดกันได้เลยนะคะพี่กระทิง
ใช่เลยครับ จุดเด่นของบริษัทนี้ที่ไม่เหมือนใครเลยคือโครงสร้างการถือหุ้นนี่แหละ หุ้นส่วนใหญ่ที่มีสิทธิ์ออกเสียงเยอะๆเนี่ยถูกถือโดยมูลนิธิชื่อ Novo Nordisk Foundation ซึ่งมันทำให้บริษัทมีเสถียรภาพมากๆ ไม่ต้องไปเต้นตามแรงกดดันของตลาดระยะสั้น เน้นสร้างคุณค่าแบบยั่งยืนยาวๆไปเลยครับ
อืม เหมือนมีผู้ใหญ่ใจดีคอยหนุนหลัง ไม่ต้องกังวลเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ แล้วธุรกิจหลักๆของเขาตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยนะน้องหมี เขาแบ่งธุรกิจเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มแรกคือ กลุ่มยาเบาหวานและโรคอ้วน ซึ่งเป็นพระเอกของงานเลย กลุ่มนี้คือขุมพลังที่ทำให้บริษัทโตแบบก้าวกระโดดสุด
ต้องใช่แน่ๆ ต้องเป็นกลุ่มที่มีโอเซมปิกกับวีโกวีอยู่ใช่ไหมคะ
ๆ เป๊ะเลยครับ ตัวแรกโอเซมปิกเนี่ย เป็นยารักษาเบาหวานชนิดที่ สอง ที่ทำยอดขายถล่มทลาย ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ฟาดไป สิบเจ็ดจุดหกเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โตขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ ส่วนตัวที่ สอง ที่ดังไม่แพ้กันก็คือ Wegovy อันนี้เป็นยาสำหรับรักษาโรคอ้วนโดยเฉพาะเลย ตัวนี้โตโหดมาก ครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม โตไป สามร้อย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้โห แม้ว่าจะผลิตไม่ค่อยทันขายก็เถอะนะ
สามร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์พระเจ้า นี่มันยิ่งกว่าจรวดอีกนะคะพี่กระทิง
ยังไม่หมดนะ เขายังมียาไรเบลซัส ซึ่งเป็นยาในกลุ่มเดียวกัน คือ จี แอล พี หนึ่ง แต่มาในรูปแบบกิน เขาเป็นเจ้าเดียวในตลาดเลยนะ ที่ทำแบบเม็ด ในขณะที่เจ้าอื่นเป็นยาฉีดกันหมด ตัวนี้ก็โตไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกันครับ
สุดปัง มีทั้งยาฉีด ยาเม็ด ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะเนี่ย
ในทางกลับกัน ยารุ่นเก่าๆ อย่างอินซูลิน หรือยาชื่อวิกโตซายอดขายก็ลดลงฮวบฮาบเลยนะ วิกโตซานี่ลดไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าบริษัทกำลังผลักดันยาตัวใหม่ๆ อย่างเต็มที่ แต่มันก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่นะน้องหมี
ความเสี่ยงเหรอคะ ขายดีขนาดนี้ยังจะเสี่ยงอะไรอีกคะ
เขาเรียกว่าความเสี่ยงจากการกระจุกตัว หรือ concentration risk ครับ เพราะรายได้ส่วนใหญ่ของบริษัทตอนนี้ มันผูกอยู่กับยาที่ชื่อว่าเซมากลูไท ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์หลักในทั้งโอเซมปิก วีโกวีและไรเบลซัส พูดง่ายๆ คือไข่แทบทั้งหมด ถูกใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว ถ้าตะกร้านี้มีปัญหาขึ้นมา ก็เรื่องใหญ่เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็เลยต้องรีบหาตะกร้าใหม่ๆ มาเพิ่มใช่ไหมคะ
ถูกต้อง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทุ่มงบรายวิจัยหนักมาก เพื่อจะเข็นยาโมเลกุลรุ่นใหม่อย่างแอมิเครตินออกมาให้ได้ เพื่อกระจายความเสี่ยงไงล่ะครับอ่ะแล้วก็มีธุรกิจกลุ่มที่ สอง คือกลุ่มโรคหายาก กลุ่มนี้จะเล็กกว่า แต่ก็ช่วยสร้างความหลากหลายให้บริษัท มีพวกยารักษาโรคเลือดหายาก โรคต่อมไร้ท่อหายาก กลุ่มนี้โตเรื่อยๆ แต่ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะ โตไป เก้าเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
โอเคค่ะ งั้นสรุปง่ายๆ ก็คือมี สอง เครื่องยนต์หลักๆ เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคือกลุ่มยาลดอ้วนบวกเบาหวาน ที่มีเซมากลูไทด์เป็นน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนอีกเครื่องเป็นเครื่องยนต์ธรรมดา แต่เดินเรียบ คือกลุ่มโรคหายาก
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากน้องหมี ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาขายที่ไหนกันบ้าง หลักๆนี้สองตลาดใหญ่ คือสหรัฐอเมริกากับตลาดต่างประเทศ แน่นอนว่าอเมริกายังเป็นตลาดที่ใหญ่และทำกำไรได้มากที่สุด แต่ที่น่าสนใจคือตลาดต่างประเทศเนี่ยกำลังโตเร็วมาก เพราะเขาเริ่มเอาวีโกวีไปเปิดตัวทั่วโลกแล้ว
จริงด้วย น้องหมีเห็นข่าวในยุโรปกับเอเชียก็เริ่มมีขายแล้วนี่คะ
ใช่ครับ ครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ยอดขายในสหรัฐโต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ตลาดต่างประเทศโตถึง สิบเก้ เก้าเปอร์เซ็นต์มันบอกว่าฐานการเติบโตของบริษัทกำลังขยายไปทั่วโลกแล้วนะ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือการแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่ล่าสุด คุณมาซิอาไมค์ดุสดา คนนี้เป็นตัวพ่อด้านตลาดต่างประเทศเลย ทำงานกับโนโวมา สามสิบสาม ปี ประสบการณ์โชกโชนมาก การตั้งคนนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำก็เหมือนส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่า ต่อไปนี้เราจะบุกตลาดโลกอย่างจริงจังแล้วนะ เพื่อลดการพึ่งพาตลาดอเมริกาที่มีการแข่งขันสูง และมีแรงกดดันราคาเยอะ
ว้าว เป็นการวางหมากที่เฉียบคมมากเลยค่ะ เหมือนรู้ว่าสมรภูมิต่อไปอยู่ที่ไหน ก็ส่งขุนพลที่เก่งที่สุดในสนามนั้นไปรบเลย
นั่นแหละครับ ภารกิจหลักของ ซี อี โอ คนใหม่ ก็น่าจะเป็นการก๊อปปี้ความสำเร็จที่เคยทำได้ในอเมริกา ให้มันเกิดขึ้นทั่วโลกนั่นเอง เอาล่ะ พอเห็นภาพรวมธุรกิจกันแล้ว เรามาเจาะลึกเรื่องตัวเลขการเงินกันบ้างดีกว่าว่าแข็งแกร่งแค่ไหน
สายย่ออย่างน้องหมีพร้อมแล้วค่ะ ช่วยย่อยตัวเลขยากๆให้ฟังง่ายๆหน่อยนะคะ
ได้เลย ถ้าดูงบกำไรขาดทุน สาม ปีย้อนหลังนะ น้องหมี บอกได้คำเดียวว่า โตไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ รายได้สุทธิเนี่ยจาก ยี่สิบห้า พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสอง กระโดดมาเป็น สี่สิบสองจุดหกเก้า พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ โตเกือบเท่าตัว ส่วนกำไรขั้นต้นหรือ gross profit ก็สูงปรี๊ดและนิ่งมาก สะท้อนว่าสินค้าของเขามีมูลค่าสูง ตั้งราคายังไง คนก็ยอมจ่าย ส่วนกำไรจากการดำเนินงานหรือ operating profit ก็โตระเบิดเหมือนกัน จาก สิบจุดหก พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสอง กลายเป็น สิบแปดจุดแปดหก พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ แสดงว่ายิ่งขายเยอะยิ่งกำไรดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะพี่กระทิง นี่มันเครื่องจักรผลิตเงินชัดๆ แล้วสถานะทางการเงินโดยรวมล่ะคะ มีหนี้เยอะไหมคะ
มาดูที่งบดุลกันบ้าง สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นเยอะมาก จาก สี่สิบห้า พันล้านมาเป็น หกสิบแปด พันล้านในปีเดียว แต่หนี้สินก็เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะ จาก สามสิบ พันล้านมาเป็น สี่สิบเจ็ด พันล้าน ซึ่งส่วนใหญ่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากที่เขาเอาเงินไปลงทุน สร้างโรงงาน ขยายกำลังการผลิตแบบมหาศาล รวมถึงไปซื้อโรงงาน สาม แห่งต่อจากบริษัทแคตเตเลนด้วย
อ๋อ เป็นหนี้เพื่อการลงทุนไม่ใช่หนี้จากการหมุนเงินไม่ทัน แบบนี้ก็โอเคใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่จำเป็นมาก ๆ แล้วมันก็ส่งผลมาถึงตัวเลขอีกตัวที่น่าสนใจคือกระแสเงินสดครับ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ยโตดีมากนะ จาก สิบเอ็ด พันล้านมาเป็น สิบเจ็ดจุดเจ็ด พันล้าน แต่กระแสเงินสดอิสระหรือ free cash flow ซึ่งเป็นเงินที่เหลือจริง ๆ หลังหักค่าใช้จ่ายลงทุน ดันกลับมาติดลบ สองจุดหนึ่งหก พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่
เอ๊ะ ติดลบเหรอคะ แบบนี้ไม่ดีหรือเปล่าคะพี่กระทิง
สำหรับเคสนี้ไม่น่ากังวลครับน้องหมี การที่มันติดลบไม่ใช่เพราะบริษัทอ่อนแอ แต่เพราะเขาตั้งใจเอาเงินไปลงทุนหนักมาก ในรายจ่ายฝ่ายทุนหรือ CapEx เพื่อขยายกำลังการผลิตนี่แหละ ต้องเข้าใจว่าตอนนี้ตลาดยาลดความอ้วนเนี่ยของขาดตลาดอย่างรุนแรง ความต้องการมันสูงกว่าของที่มีขายเยอะมาก ดังนั้นใครที่ขยายโรงงานผลิตของออกมาได้เร็วที่สุด ก็จะสามารถยึดส่วนแบ่งการตลาดได้มากที่สุด
อ๋อ เป็นกลยุทธ์ยอมเจ็บระยะสั้นเพื่อกินรวบระยะยาวสินะคะ
ถูกเพ้งครับ ผู้บริหารเขายอมสละเงินสดในระยะสั้น เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันด้านการผลิตในระยะยาวนั่นเอง ซึ่งบริษัทก็คาดการณ์ว่าพอโรงงานพวกนี้เริ่มเดินเครื่องเต็มที่นะ กระแสเงินสดอิสระจะกลับมาเป็นบวกอย่างมหาศาลที่ระดับ สิบเอ็ดถึงสิบสองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียว
ฟังแล้วค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยค่ะ แล้วผลงานล่าสุดช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไงบ้างคะ ยังร้อนแรงเหมือนเดิมไหมคะ
ถ้าเทียบไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า กับปีก่อนหน้า รายได้ยังโตดีนะ โตไป สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์กำไรโต สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์แต่มีเรื่องเซอร์ไพรส์ตลาดนิดหน่อยคือบริษัทปรับลดคาดการรายได้ทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ลง จากเดิมที่คาดว่าจะโต สิบสามถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ แปดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อ้าว ทำไมล่ะคะ เกิดอะไรขึ้น
ผู้บริหารให้เหตุผลว่าการเจาะตลาดยาเวโกวีกับออเซมปิกในอเมริกาทำได้ช้ากว่าที่คิด และที่สำคัญคือโดนผลกระทบจากยาเลียนแบบที่ผลิตขึ้นเอง หรือ compounded drugs ซึ่งเป็นยาที่คลินิกบางแห่งผสมขึ้นมาเองแบบผิดกฎหมาย อาศัยว่าสารออกฤทธิ์ตัวเดียวกัน แต่คุณภาพและความปลอดภัยไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งมันก็มาตัดราคายาแท้งที่มีแบรนด์ไปเยอะพอสมควรเลย
โอ้โห มีแบบนี้ด้วยเหรอคะเนี่ย แสบจริง ๆ แล้วภาพรวมของตลาดเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนคะพี่กระทิง ทำไมถึงต้องทุ่มทุนสร้างกันขนาดนี้
คำถามดีมากน้องหมี นี่คือหัวใจสำคัญของการลงทุนในหุ้นตัวนี้เลยนะ คือขนาดของโอกาสมันใหญ่แบบมหึมาจริง ๆ นักวิเคราะห์จากสถาบันการเงินชั้นนำของโลก ประเมินกันว่าตลาดเฉพาะยารักษาโรคอ้วนอย่างเดียวนะ ภายในปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบห้า อาจจะมีมูลค่าสูงถึง หกสิบ พันล้านไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
ร้อยห้าสิบพันล้านดอลลาร์ โอ้โห นั่นมันมากกว่างบประมาณบางประเทศอีกนะคะ
ใช่ครับ เจ พี Morgan บอกว่าตลาด จี แอล พี วัน ทั้งหมดนะ รวมทั้งเบาหวานและโรคอ้วน จะมีมูลค่าเกิน หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบ ที่การคาดการณ์มันแกว่งไปแกว่งมาเยอะก็เพราะว่ายังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าในอนาคต ราคายาจะลดลงแค่ไหน ประกันสุขภาพจะยอมจ่ายครอบคลุมแค่ไหน หรือคนไข้จะยอมใช้ยาต่อเนื่องไปนานแค่ไหน แต่ที่แน่ ๆ คือมันใหญ่มาก
แล้วทำไมตลาดมันถึงจะใหญ่ได้ขนาดนั้นล่ะคะพี่กระทิง
ก็เพราะคนที่เป็นโรคอ้วนมีเยอะมากไงแหละครับน้องหมี ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกบอกว่าตอนนี้มีคนบนโลกกว่า หนึ่งพัน ล้านคนที่อยู่ในภาวะโรคอ้วน และตัวเลขนี้ก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่น่าตกใจคือ ปัจจุบันมีคนไข้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับการรักษาด้วยยาต้านโรคอ้วนที่มีแบรนด์ นี่มันมหาสมุทรสีครามที่ยังไม่มีใครเข้าไปจับจองอย่างจริงจังเลย
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ ตลาดยังว่างอีกเยอะมากๆ แล้วตลาดเบาหวานเดิมนะคะ โดนแย่งความสนใจไปหมดหรือยังคะ
ตลาดเบาหวานก็ยังเป็นฐานที่มั่นคงและใหญ่มากนะ คาดว่าจะโตไปถึงระดับ ร้อยสามสิบสองถึงสองร้อยสามสิบสาม พันล้านดอลลาร์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเลย แต่เทรนด์มันกำลังเปลี่ยนครับน้องหมี จากที่เคยใช้อินซูลินกันเป็นหลัก ก็เริ่มหันมาใช้ยากลุ่ม จี แอล พี วัน แบบ Ozempic กันมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ยากลุ่มนี้ยังมีสัดส่วนแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของใบสั่งยารักษาเบาหวานทั้งหมดเอง แสดงว่ายังมีช่องให้โตได้อีกเยอะมากๆ ทั้งในตลาดเบาหวานแล้วก็ตลาดโรคอ้วนเลย
สุดยอดเลยค่ะ แต่การแข่งขันก็น่าจะดุเดือดน่าดูเลยใช่ไหมคะ มีใครเป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Novo Nordisk บ้างคะ
คำว่าดุเดือดอาจจะยังน้อยไปนะน้องหมี ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นสงครามสองยักษ์ใหญ่เลยฮะ คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของ Novo Nordisk ก็คือบริษัทยาจากอเมริกาที่ชื่อว่า Eli Lilly หรือชื่อหุ้น แอล แอล วาย
Eli Lilly คุ้นๆเหมือนกันค่ะ เขามียาอะไรมาสู้เหรอคะ
เขามียาชื่อ Zepbound ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Wegovy เลย และที่สำคัญคือจากผลการทดลอง Zepbound ให้ผลลัพธ์การลดน้ำหนักที่ดีกว่า Wegovy ครับ โดยเฉลี่ย Zepbound ลดได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว ในขณะที่ Wegovy ทำได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์แถม Zepbound ยังตั้งราคาขายปลีก ถูกกว่านิดหน่อยด้วย
อ้าว แบบนี้โนโวก็เสียเปรียบเต็มๆเลยสิคะ ทั้งประสิทธิภาพด้อยกว่า ราคาก็แพงกว่า
ใช่ครับ นั่นคือจุดขายหลักของ Eli Lilly เลย และตลาดหุ้นก็ตอบรับเรื่องนี้เต็มๆ ตอนนี้มูลค่าบริษัทของ Eli Lilly ใหญ่กว่า Novo Nordisk เกือบ สาม เท่า เพราะตลาดคาดหวังว่า Eli Lilly จะโตได้เร็วกว่า แต่สงครามนี้มันไม่ได้วัดกันที่ประสิทธิภาพอย่างเดียวนะน้องหมี
อ้าว แล้วมันวัดกันที่อะไรอีกคะ
มันวัดกันที่การเข้าถึงตลาดและข้อบ่งชี้ในการใช้ยาด้วยครับ Wegovy ของ Novo เนี่ยมีข้อได้เปรียบตรงที่เป็นผู้บุกเบิกตลาดมาก่อน และที่สำคัญมาก ๆ คือ Wegovy ได้รับอนุมัติให้ใช้เพื่อลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ในคนที่เป็นโรคอ้วนได้ด้วย ในขณะที่ Zepbound ได้รับอนุมัติให้ใช้กับภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น
อ๋อ เหมือนกับว่า ถึงฉันจะลดน้ำหนักได้น้อยกว่าเธอ แต่ฉันช่วยลดโอกาสหัวใจวายได้นะ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย และที่เด็ดกว่านั้นคือ Novo Nordisk เพิ่งไปดีลกับ ซี วี เอส ซึ่งเป็นบริษัทยาและประกันรายใหญ่ของอเมริกาได้สำเร็จ ทำให้ Wegovy เป็นยา จี แอล พี วัน สำหรับโรคอ้วน เพียงตัวเดียวที่อยู่ในแผนประกันของ ซี วี เอส นี่คือชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เลยนะ มันแสดงให้เห็นว่าบางครั้งการเข้าถึงยาได้ง่ายอาจจะสำคัญกว่าประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเล็กน้อยก็ได้
โห สงครามนี้ซับซ้อนกว่าที่คิดนะคะเนี่ย แล้วมีผู้ท้าชิงคนอื่นอีกไหมคะ
ก็มีบ้างครับอย่าง Amgen ที่กำลังพัฒนายาชื่อ MariTide จุดเด่นก็คือเป็นยาฉีดเดือนละครั้ง หรืออาจจะนานกว่านั้น สะดวกกว่าของโนโวกับลิลลี่ที่ต้องฉีดทุกสัปดาห์ แต่จากข้อมูลเบื้องต้นดูเหมือนประสิทธิภาพและความปลอดภัยอาจจะยังสู้ไม่ได้ ตอนนี้กำลังทดลองเฟส สาม อยู่ ส่วนอีกเจ้าคือไฟเซอร์ยักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันดี เจ้านี่พยายามจะเข้ามาในตลาดนี้เหมือนกัน แต่ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยครับน้องหมี
อ้าว จริงเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นกับไฟเซอร์
เขาพยายามจะพัฒนายาลดน้ำหนักแบบกิน แต่ตัวแรกก็เจอปัญหาเอนไซม์ตับ ตัวที่ สอง ก็เจอปัญหาอาจเกิดการบาดเจ็บของตับจากยา สุดท้ายก็ต้องล้มเลิกการพัฒนาไปทั้ง สอง ตัวเลยทำให้ตอนนี้ไฟเซอร์หลุดจากการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้ว และมันยิ่งตอกย้ำว่าตลาดนี้กลายเป็นตลาดผูกขาดของ สอง ยักษ์ใหญ่ อย่าง Novo Nordisk กับ Eli Lilly ไปโดยปริยาย
สรุปคือสนามรบนี้เหลือผู้เล่นหลักๆ แค่ สอง คน ฟังดูแล้ว Novo Nordisk ก็ยังมีไม้เด็ดซ่อนอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ ทั้งการเป็นเจ้าตลาดเดิม การมีข้อมูลเรื่องโรคหัวใจ แล้วก็การดีลกับบริษัทประกันได้อีกอะ
ใช่แหละครับ ความได้เปรียบทางการแข่งขันของเขาคือ ความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมานาน เครือข่ายการขายทั่วโลก และที่สำคัญสุดคือการลงทุนมหาศาลในโรงงานผลิต ซึ่งมันเป็นกำแพงที่สูงมากทำให้คู่แข่งรายใหม่เข้ามาได้ยากมากๆ เอาแหละทีนี้เรามาดูเรื่องการบริหารและข่าวสารล่าสุดที่สำคัญสำคัญกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ
ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่อง ซี อี โอ คนใหม่ที่พี่กระทิงเล่าให้ฟังตอนต้น น่าสนใจมาก
ใช่เลยครับ การแต่งตั้งคุณมาเซียไมดูดสตาร์มาเป็น ซี อี โอ มีผลตั้งแต่สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี่เป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่าบริษัทจะเน้นการบุกตลาดโลกมากขึ้น นอกจากนี้เขายังมีการปรับโครงสร้างภายใน โดยรวมหน่วยงานวิจัยและพัฒนาทั้งหมด มาอยู่ใต้การนำของคนคนเดียว เพื่อให้การพัฒนายาใหม่ๆ มันเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เหมือนเป็นการจัดทัพใหม่ เตรียมพร้อมสำหรับสงครามครั้งใหญ่เลยนะคะ
และในการประชุมนักวิเคราะห์ล่าสุด เขาก็เผยกลยุทธ์หลักๆ ออกมาชัดเจนเลยนะน้องหมี อย่างแรกก็คือ การจัดการอุปทานบอกเลยว่าจะลงทุนหนักทั้งสร้างโรงงานเอง แล้วก็ไปซื้อกิจการมาเพิ่มอย่างที่ไปซื้อแคตเตเลนเพื่อแก้ปัญหาของไม่พอขาย อย่างที่ สอง ก็คือการต่อสู้กับยาเลียนแบบที่เราคุยกันไปตอนต้น เขาเดินหน้าฟ้องร้องทางกฎหมายเต็มที่ แล้วก็เปิดช่องทางขายตรงถึงผู้ป่วยชื่อ Novo Care Pharmacy เพื่อให้คนมั่นใจว่าจะได้ยาของแท้
โห เอาจริงเอาจังมาก แล้วเรื่องการเข้าถึงยาที่พี่กระทิงบอกว่าสำคัญล่ะคะ
นั่นคือกลยุทธ์ข้อที่ สาม เลยครับ การขยายการเข้าถึง ความสำเร็จในการดีลกับ ซี วี เอส ถือเป็นต้นแบบเลย ต่อไปเขาก็จะใช้โมเดลนี้ไปเจรจากับบริษัทประกันเจ้าอื่นๆต่อไป และสุดท้ายก็คือการขับเคลื่อนนวัตกรรม ก็คือการพัฒนายาใหม่ๆ อย่างที่บอกไป ทั้งการเข็นอะมิคริตินเข้าสู่การทดลองระยะที่ สาม แล้วก็การหายาเก่าอย่างเซมากลูไทด์เนี่ยมาทดลองใช้กับโรคอื่นเพิ่มเติม เช่น โรคไขมันพอกตับ หรือโรคหลอดเลือดแดงส่วนปลาย
มีข่าวดีอะไรล่าสุดไหมคะพี่กระทิง เห็นว่ามีการอนุมัติอะไรใหม่ ๆ ด้วย
ข่าวใหญ่ล่าสุดเลยครับ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง องค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ ได้อนุมัติให้ใช้เวโกวีสำหรับรักษาโรคไขมันพอกตับ ชนิดที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์หรือ MASH ได้แล้วนะครับ นี่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญมากที่ทำให้เวโกวีเป็นยาในกลุ่ม จี แอล พี วัน ตัวแรกที่ได้รับอนุมัติสำหรับโรคนี้เลย
เลิศมาก เหมือนได้ขยายตลาดเพิ่มไปอีก จากลดอ้วน มาลดเสี่ยงโรคหัวใจ แล้วตอนนี้มารักษาตับได้อีก ครบเครื่องจริง ๆ
ใช่ครับ ส่วนข่าวอื่นๆก็เป็นการยืนยันเรื่องที่เราคุยกันไปแล้ว คือการประกาศแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่ และก็การปรับลดคาดการผลประกอบการปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็เกิดจากการเจาะตลาดที่ช้ากว่าคาด และผลกระทบจากยาเลียนแบบนี้แหละครับ บริษัทยังประกาศยกเลิกความร่วมมือกับบริษัท Hims and Hers ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสุขภาพออนไลน์ด้วย เพราะว่ากังวลว่าบริษัทนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตลาดยาเลียนแบบที่หลอกลวงผู้บริโภค เขาประเมินว่าในอเมริกา มีคนใช้ยาเลียนแบบพวกนี้เป็นล้านๆคนเลยนะ ซึ่งมันกระทบยอดขายเวโกวีโดยตรงเลย โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องจ่ายเงินค่ายาเอง
โห ยาปลอมนี่เป็นปัญหาระดับชาติเลยนะคะเนี่ย แล้วยาใหม่ๆ ที่อยู่ในท่อการพัฒนาล่ะคะพี่กระทิง มีตัวไหนเด็ดๆ ที่จะมาเป็นพระเอกคนต่อไปบ้าง
มีตัวเด็ดๆ รออยู่เพียบเลยครับน้องหมี ตัวเต็งหนึ่งเลยคือยาชื่อคากริซีมา ตัวนี้เป็นการเอายาวีโกวีหรือเซมากลูไทด์มารวมร่างกับยาอีกตัวหนึ่งชื่อคากริลินไทด์ผลการทดลองเฟส สาม ออกมาแล้ว น่าประทับใจมาก ลดน้ำหนักได้เฉลี่ยแค่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เยอะกว่า Zepbound ของคู่แข่งอีกนะ ตอนนี้กำลังทดลองเพิ่มเติม คาดว่าจะยื่นขออนุมัติได้ในปี สองพันยี่สิบหก ครับ
ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่มันคือ the next big thing ชัดๆ เลยนะคะ มาทีหลังแต่ดังกว่าแน่นอน
ยังมีอีกตัวที่น่าจับตาไม่แพ้กันคือเอมิคริติน ที่เราพูดถึงไปตอนต้น ตัวนี้เป็นยาโมเลกุลเดี่ยวเลย แต่ออกฤทธิ์ได้เหมือนยา สอง ตัวรวมกันกำลังพัฒนาทั้งแบบฉีดและแบบกิน ผลการทดลองระยะที่ หนึ่ง พบว่าลดน้ำหนักได้ดีกว่าวีโกวีซะอีก ตอนนี้บริษัทเลยตัดสินใจเข็นเข้าสู่การทดลองเฟส สาม ทั้ง สอง รูปแบบเลยครับ
ว้าว เหมือนมีไพ่ตายซ่อนอยู่อีกเพียบเลยนะคะเนี่ย ทั้งคากริซีมาทั้งเอมิคริติน อนาคตดูสดใสมากๆ
ใช่ครับ เขายังมีการไปซื้อบริษัทยาเล็กๆ เพื่อเอายาตัวอื่นเข้ามาเสริมทัพด้วย และยังคงศึกษาการใช้ยาเซมากลูไทด์ในการรักษาโรคอัลไซเมอร์อีกต่างหาก เรียกว่าไม่หยุดนิ่งจริงๆ อ่ะ นอกจากเรื่องธุรกิจแล้ว ปัจจุบันการลงทุนต้องดูเรื่อง อี เอส จี ด้วยนะ หรือก็คือสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล
ซึ่ง Novo Nordisk ก็ทำได้ดีมาก
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่กระทิง เขาทำอะไรบ้าง
ด้านสิ่งแวดล้อมเขามี strategy Circular for Zero คือตั้งเป้าว่าจะไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเลย เขาตั้งเป้าปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันสี่สิบห้า และที่เจ๋งคือโรงงานผลิตทั่วโลกของเขา ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ร้อยเปอร์เซ็นต์มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ ส่วนด้านสังคม เขาก็เน้นเรื่องการเข้าถึงยาของผู้ป่วย มีโครงการช่วยเหลือเด็กๆ ที่เป็นเบาหวาน และให้ความสำคัญกับพนักงานมาก มีผู้หญิงในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
สุดยอด เป็นบริษัทที่ใส่ใจโลกจริง ๆ ค่ะ แล้วธรรมาภิบาลล่ะคะ
ธรรมาภิบาลก็แข็งแกร่งมาก อย่างที่บอกไปตอนต้นว่ามีมูลนิธิถือหุ้นใหญ่ มันทำให้บริษัทมองการไกลได้ ไม่ต้องทำอะไรฉาบฉวยเอาใจตลาดระยะสั้น สถาบันจัดอันดับด้าน อี เอส จี ใหญ่ ๆ อย่าง เอ็ม เอส ซี ไอ ก็ให้คะแนนสูงสุดระดับ Triple A เลยนะ
Perfect ไปหมดเลยค่ะ แล้วเรื่องการจัดสรรเงินล่ะคะพี่กระทิง เขาเอาเงินที่ได้กำไรมหาศาลไปทำอะไรบ้าง
หลักการของเขาชัดเจนครับน้องหมี คือเอาเงินไปลงทุนเพื่อการเติบโตก่อน ที่เหลือค่อยคืนให้ผู้ถือหุ้น ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เขาลงทุนไปกว่า หมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ ในการขยายกำลังการผลิตนี่แหละ ส่วนการคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นก็มีจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ คาดว่าจะไม่มีการซื้อหุ้นคืนนะครับ เพราะเขาต้องเอาเงินไปทุ่มกับการลงทุนสร้างโรงงานก่อน
สมเหตุสมผลค่ะ ต้องสร้างเครื่องจักรผลิตเงินเพิ่มก่อน แล้วค่อยมาแบ่งกำไรกันทีหลัง
ถูกต้องครับ แต่การทำธุรกิจยาเนี่ย มันก็ต้องเจอกับความเสี่ยงจากกฎระเบียบและการเมืองด้วยนะน้องหมี โดยเฉพาะในตลาดใหญ่อย่างอเมริกา
มีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลมั่งคะ
เรื่องใหญ่สุดคือแรงกดดันด้านราคายาในสหรัฐ ตอนนี้รัฐบาลอเมริกามีกฎหมายใหม่ที่ให้อำนาจในการต่อรองราคายากับบริษัทยาได้โดยตรงเป็นครั้งแรก ซึ่งมันอาจจะกระทบกับกำไรในอนาคตได้ นอกจากนี้ก็มีความเสี่ยงเรื่องความตึงเครียดทางการค้าระหว่างประเทศ โดยเฉพาะกับจีน ซึ่งอาจจะกระทบกับห่วงโซ่อุปทานได้เหมือนกัน
ดูเหมือนจะมีปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันเป็นความเสี่ยงของอุตสาหกรรมนี้เลย อ่ะ เราคุยกันมาเยอะแล้ว มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยกันดีกว่า นั่นก็คือการประเมินมูลค่าหุ้นว่าถูกหรือแพง และมุมมองของนักวิเคราะห์ว่า เขาคิดยังไงกับหุ้น เอ็น วี โอ กันบ้าง
เย่ มาดูกันว่าหุ้นดีขนาดนี้ราคาไปถึงไหนแล้ว
ถ้าเราดูการประเมินมูลค่าแบบเปรียบเทียบนะน้องหมี เอาอัตราส่วนราคาต่อกำไรหรือ พี อี มาเทียบกันจะเห็นภาพที่น่าสนใจมาก หุ้น เอ็น วี โอ เนี่ยมี พี อี อยู่ประมาณ สิบสี่ เท่า แต่คู่แข่งอย่าง Eli Lilly แอล แอล วาย เนี่ยมี พี อี สูงถึง สี่สิบห้า เท่าเลยนะ
ต่างกันเยอะมาก ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ
มันสะท้อนว่าตลาดคาดหวังว่า แอล แอล วาย จะเติบโตได้สูงมาก ๆ เพราะยา Zepbound ของเขามีประสิทธิภาพดีกว่า ในขณะเดียวกัน ตลาดอาจจะมองข้ามข้อดีอื่น ๆ ของ เอ็น วี โอ ไป เช่น การเป็นผู้บุกเบิกตลาด การมีข้อมูลเรื่องลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เครือข่ายทั่วโลกที่แข็งแกร่ง และการดีลกับบริษัทประกันได้ ซึ่งช่องว่างของมูลค่าตรงนี้แหละครับ ที่มันอาจจะเป็นโอกาสในการลงทุน ถ้าเราเชื่อว่า N V O จะสามารถป้องกันส่วนแบ่งตลาดของตัวเองได้ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้
อ๋อ เหมือนกับว่า L L Y เป็นหุ้นที่ตลาดให้ราคาเต็ม max ไปแล้ว ส่วน N V O ยังมี upside ให้ลุ้นได้อีก แล้วนักวิเคราะห์ Wall Street เขามองกันยังไงคะ ให้เป้าหมายราคากันไว้ที่เท่าไหร่
มุมมองนักวิเคราะห์ตอนนี้ค่อนข้างผสมผสานนะน้องหมี จากที่เคยเชียร์ให้ซื้อกันเป็นส่วนใหญ่ ตอนนี้เริ่มมีคำแนะนำให้ถือหรือเป็นกลางมากขึ้น เป้าหมายราคาเฉลี่ยใน สิบสอง เดือนข้างหน้า จะอยู่ช่วง หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ แต่ช่วงของเป้าหมายราคานี่กว้างมากเลยนะ บางสำนักที่มองโลกในแง่ดีสุดๆ เนี่ยให้เป้าหมายสูงสุดไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ดอลลาร์ แต่คนที่มองในแง่ร้ายสุดๆ ก็ให้เป้าต่ำสุดแค่ ห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้นเอง
โห ต่างกันสุดขั้วเลย แล้วคนที่มองบวกเขามองว่ามีปัจจัยดีๆ อะไรบ้างคะ
กรณีที่เป็นบวกหรือ bull case นะครับ หนึ่ง คือ N V O เป็นผู้นำในตลาดอ้วนที่ใหญ่ระดับแสนล้านดอลลาร์ สอง คือยาวิโกวีถูกยกระดับจากยาไลฟ์สไตล์เป็นยาป้องกันโรคหัวใจ ซึ่งจะทำให้เบิกประกันได้ง่ายขึ้น สาม คือการลงทุนสร้างโรงงานมหาศาลมันเป็นกำแพงที่คู่แข่งตามได้ยาก สี่ คือมูลค่าหุ้นยังถูกกว่าคู่แข่งอย่าง L L Y มาก และ ห้า คือยังมีนวัตกรรมยาใหม่ๆใน pipeline รออยู่อีกเพียบ แถมราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาเยอะในช่วงก่อนหน้าก็อาจจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อของถูกได้ด้วย
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แล้วฝั่งที่มองลบหรือ bear case ล่ะคะ เขากังวลเรื่องอะไร
กรณีที่เป็นลบหรือ bear case นะครับ หนึ่ง คือการแข่งขันที่รุนแรงจาก Zepbound ของ L L Y ที่มีประสิทธิภาพดีกว่า อาจจะมาแย่งส่วนแบ่งตลาดไปเรื่อยๆ สอง คือแรงกดดันด้านราคาจากรัฐบาลและบริษัทประกันที่อาจจะรุนแรงกว่าที่คาด สาม คือบริษัทเพิ่งปรับลดเป้าการเติบโตของตัวเองลง ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวล สี่ คือยังมีความท้าทายในการผลิตยาให้ทันความต้องการ และ ห้า คือสถาบันการเงินใหญ่ๆ หลายแห่งเพิ่งปรับลดคำแนะนำจากซื้อมาเป็นถือครับ
ฟังดูแล้วก็เป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลจริง ๆ ด้วยนะคะ
ใช่ครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับน้องหมี สรุปภาพรวมทั้งหมดของหุ้น Novo Nordisk หรือ N V O
มาเลยค่ะพี่กระทิงสรุปให้ฟังแบบฟันธงไปเลย
ครับ Novo Nordisk นะครับอยู่ในจุดที่น่าสนใจมาก ๆ แก่นของการลงทุนในหุ้นตัวนี้อยู่ที่โอกาสทางการตลาดที่ สิบ ปีจะมีสักครั้งในกลุ่มยารักษาโรคอ้วน ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ระดับแสนล้านดอลลาร์ N V O ในฐานะผู้บุกเบิกและผู้นำตลาดอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบสุด ๆ ที่จะคว้าการเติบโตนี้ไป แต่การลงทุนก็มาพร้อมกับความเสี่ยง โดยเฉพาะการแข่งขันโดยตรงกับ Eli Lilly ที่มียา Zepbound ที่ดีกว่า และความท้าทายในการขยายกำลังการผลิตของตัวเองให้ทัน ในด้านมูลค่านะครับ N V O มีราคาซื้อขายที่ถูกกว่า Eli Lilly อย่างในนัยสำคัญ ซึ่งมันเปิดโอกาสให้นักลงทุนได้เหมือนกัน เพราะว่าตลาดอาจจะประเมินความสามารถในการแข่งขันและข้อได้เปรียบอื่นๆของ N V O ต่ำเกินไป
ดังนั้นโดยสรุปแล้ว ศักยภาพการเติบโตที่มหาศาลจากตลาดโรคอ้วน ประกอบกับความสามารถในการดำเนินงานที่พิสูจน์มาแล้ว และการประเมินมูลค่าที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับคู่แข่งหลักทำให้ความเสี่ยงที่มีอยู่เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ครับ
ว้าว เป็นการสรุปที่ครบถ้วนและเห็นภาพมาก ๆ เลยค่ะพี่กระทิง
ครับผม ก็หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาย่อยให้ฟังกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกท่านในการนำไปประกอบการตัดสินใจนะครับ แต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่ารายการของเราเป็นการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่การชี้แนะการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้น การลงทุนมีความเสี่ยง นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่กระทิงมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาย่อยเรื่องหุ้น เอ็น วี โอ ให้ฟังสนุกและได้ความรู้เต็ม ๆ เลย และสำหรับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนค่ะ ถ้าชอบที่พวกเรามาย่อยเรื่องหุ้นยาก ๆ ให้กลายเป็นเรื่องสนุกแบบนี้
ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและกดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับ
ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ใครยังไม่กดติดตามต้องรีบกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาเราอัปเดตหุ้นเด็ดตัวต่อไป
แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการลงทุนที่สำคัญครับ เอาล่ะครับ หมดเวลาสำหรับเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น อี พี ที่ เจ็ดสิบแปด แล้ว กลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมพี่กระทิง
และน้องหมี
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การลงทุนในหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เนื้อหาในรายการเป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่การให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด